คักเนาะ สองสิง ฮะ
บ่เก็บไปต้มเลย
อิหยัง
หน่อไม้
กินได้อยู่บ่ โอ้ บักอันนี้จัง <laughs> โอ้ย บ่แม่นถุงแนวกิน ถุงกับใส่หนู สิเอาบ่ เห็นปู่มาฟ้าวแล่นนำปู่ซุมนี่ กับใส่หนูตั๊ว มันว่าแม่นปู่ถือถุงปลาออกมาให้มันกินบ่ มันเคยกินนำปู่เด้อบักอันนี้ กินมาล่อกินนำปู่ประจำ ปู่ยำปลาแห้งใส่ข้าวเหนียวให้มันนี่ เห็นปู่มาฟ้าวแล่นเลยว่ะ <laughs> กำลังนอนดีๆ บักก้อนออกมาก่อน เออ บักแทงออก บักก้อนออกมาก่อนนี่ บักแทงแล่นนำก้น มันเคยกินนำเนาะ เห็นปู่มามันฟ้าวแล่นนำโลดแต่ซุมนี่ ใครอยู่มื้อนี้หมาบ่มา หมู่บ้านนี่หมามา แต่บ่ได้กัดกันดอกว่า บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง นั่นก็อีแข็ง หมู่บ้านหดไว้อย่างดีบ่
ผักนะ
เออ ฝนตก ฝนตกใส่ ฝนตกแฮง
เป็นดีแล้วละ
มันไปหาหมิ่มมันได้ซำบ่ อันแดดบ่ออก
บ่มาซะบ่
แดดบ่ออกหมิ่มมันหายตั๊ว เอากินยอดแม่ กินยอดไผ่น่ะ เออ ก่อนกินยอดไผ่ <laughs> กินยอดไม้ใบไผ่แล้ว กินบ่ จัดกินเลยนะ อ่อนๆ น่ะ กัดกินเลย ย่านกันได้ลื่นตั๊ว บักหนึ่งมา บักหนึ่งต้องมาตั๊ว แค่นี้แต่บักก้อนมันลักมา บักแทงบ่เห็นแหละ มันยังค่อยบ่แล่นนำกัน มันได้หนูมาเรื่อย หนูน้อยมันเอามาแต่ไสกะดอกกะแด่บุ ยามมื้อคืนน่ะ หนูน้อย อากาศดีวันนี้ มันบ่ายโมงสิบ่าย 2 แล้ว รอหลายจะว่ากระดิ่งหายเบิด ใส่จักอันก็หายเบิด บักก้อนมันไปลอดหยังทางใดบุ หายเบิด ใครแน่แต่บักแทงแหละ บักนี่มันเที่ยวดี เที่ยงคืนมันก็ไปบักอันนี้ ตี 3 ตี 4 จั่งค่อยมาบ้าน เลาะอยู่เบิดคืน บักแทงบ่ค่อยเลาะปานใด บักแทง ไปไกลพร้อมเด้บักอันนี้ บักอันก้อน เอา เล่นดินแล้ว เล่นดินแล้ว เมื่อวานว่าสิอาบน้ำให้ บ่ได้อาบซ้ำ มันครึ้ม ย้านมันไข้ คันแดดร้อนๆ นี่อาบให้มันมักสกปรก มันเปียกแต่ดินหลาย มันนอนนำคนน่ะ สองสามมื้อค่อยอาบเทื่อหนึ่ง บักนี่อาบง่ายเนี่ย ท้องแทงน่ะ ท้องก้อนอาบยาก ต้องจับไว้จั่งค่อยอาบได้ ไปใส่หนูอยู่ใด
บ้านนี่
นึกว่าแต่ใส่อยู่นี่ มันมีหนูอยู่บ่
มันมาจอดเข้าแล้ว
<laughs> อยู่นี่คือบ่เห็นมาเจาะ คือซุมนี่เอาขากินเบิดแล้วเกาะ ซุมนี่เอาแต่หนูน้อยมาเนี่ย จั่งเอามาใส่กระดอกได้ บักนี่ก็จับแต่กระปอม ท้องก้อนน่ะเอาแต่หนูมา
แม่นไป
<laughs> บักนี่เอาแต่ขี้กะปอมสองตัวเลยเนี่ย เอาจับไปปล่อย มันเอาแต่ขี้กะปอมมา กะปอมใหญ่กะปอมน้อยแหม บักนี่ก็ได้แต่หนูมา เอามาหยอก เอามาหยัง หนู ขี้คางคาก ขี้ต้มปาด เขียดมันเอามาเบิดนี่ ขี้ไก่โกะ หมู่แมง หมู่อั่น จิหรีด จีซอน มันเอามาเบิดซุมนี่ เอามาเล่น แต่ว่าบ่ค่อยกินดอก จับมา จับมาแล้วมาปล่อยไว้ในเฮือน เดี๋ยวแล่นคุบเอาบัดนี้
มาหยอกเล่น
มันหยอกเล่น อันถ้ามันตายแล้วจับโยนขึ้นเทิงฟ้าแล้วก็แล่นคุบบัดนี้ มื้อนั้นผู้ใดได้งูมาวะ บักทองก้อนบ่ได้งูมา ตายแล้วล่ะ มันกัดตายแล้ว สารพัดแต่มาช่วงเจน ช่วงจีซอนมันนี่เอาแต่จีซอนมา จีซอน จิหรีด ขี้คางคาก เขียดอีโม่ เขียดหยัง เขียดจีนามันเอามาเบิด เอาแล้วมาหยอกเล่นอยู่ในเฮือนตัวบัดนี้ มาเบิ่งบักพริกซื่อๆ บ่
กลางมาเอาครับ
นึกว่าแต่หมามานำ <laughs> อีกอบไล่หัวบักก้อนย่านบ่กล้าไปเลย <laughs> เดี๋ยวนี้กอบอะ
คันบ่แล่นมันก็บ่เป็นหยังมา คันแล่นมันบ่ไล่
บ่ได้กินซ้ำดอก ปู่มาเอากลับซื่อๆ มึงอะ นั่นก็กินปลาล่ะ ปลาอั่น ไปช็อตมาล่ะ ทอดให้มันกิน คร้านปิ้ง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ นี่ ทองก้อนกับทองแท่ง ปู่มาเอากลับซื่อๆ ไป เล่นอยู่นี่เด้อ แม่สิไปบ้านแล้วเด้อ เล่นนำปู่เด้อสูอะ มือบักห่าเจียกแต่ขี้ดินพุ้นน่ะ อากาศแดดบ่ออกสิได้อาบน้ำให้มัน <laughs> มันมาเขียวแต่ปู่ เขียวกินปลานำปู่ มันเคยกิน เล่นอยู่นี่ เล่นกับปู่นี่แหละ แม่สิไปบ้านซะก่อน เล่นอยู่นี่เด้อ ไปบ้านจั่งไป ฮอดเวลามันไปเองดอกซุมนี่ มันเลาะประจำอยู่แล้วล่ะ รับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ มันนำแต่ปู่ คันปู่ไปบ้านมันก็บ่ไปดอกซุมเนี่ย นำอยู่นี่แหละ ไปซะก่อนบัดนี้ เล่นอยู่นี่เด้อ แม่ไปบ้านกันเด้อ เล่นนำปู่เด้อ เขากาต้นนี้ไว้ตัวนี้ กาต้นอิหยัง โอ้ ต้นดอกดาวเรือง <laughs> ว่าแต่ต้นบักฮุ่งแหม
ต้น
รับคลิปนี้ส่ำนี้จ้า ไปก่อนเด้อ ไป ตามปู่ไป